สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็เป็นช่วงวันเสาร์ กลางเดือนพอดีนะครับท่ามกลางกระแสการเมืองที่กำลังร้อนแรงและก็ล่าสุดนะครับก็ตามที่เคยพาท่านผู้ชมมาเกาะติดในส่วนของแนวโน้มการเกิดพายุจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทะเลจีนใต้ซึ่งตอนนี้ก็ ล่าสุดก็คือได้เพิ่มกำลังลมความเร็วลมรอบจุดศูนย์กลางนะครับกลายเป็นพายุดีเปรสชันลูกแรกนะครับ ที่จ่อเข้าสู่ ประเทศไทยได้นะครับที่มีทิศทางเข้าใกล้กับประเทศไทยมากที่สุดนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนครับ ในเรื่องของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับเนื่องจากพายุดีเปรสชันนะครับ ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาล่าสุดเช้านี้นะครับ ก็ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุดีเปรสชันนะครับฉบับที่2นะครับ วงเล็บ 188/2566 นะครับ ก็เมื่อเวลา 1 นาฬิกานะครับตี 1ของวันนี้นะครับ พายุดีเปรสชันบนทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 18 องศาเหนือลองติจูด 118 องศาตะวันออกนะครับ ก็มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางนะครับประมาณ 55 กิโลเมตรนะครับ ก็ณเวลานี้นะครับความเร็ว ลม 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับนี่คือพายุตัวนี้ depression ซึ่งถ้าความเร็วลมมากกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มกำลังลมแรงขึ้นเป็น พายุในส่วนของ พายุโซนร้อนนะครับซึ่งดูจาก ข้อมูลการติดตามของพายุลูกนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ 30 นอตนะครับแล้วก็พรุ่งประมาณวันจันทร์หรือวันอังคารน่าจะเป็นในส่วนของพายุฤดูร้อนได้นะครับ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ค่อนข้างเหนือด้วยความเร็วลมประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือ ก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของเขานะครับท่านผู้ชมมาดูนะครับก็คือเนี่ย เขากำลังเคลื่อนที่ คือหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วลมประมาณ56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่มาด้านตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือนี่คือการ เคลื่อนที่ไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับนั่นคือลักษณะของพายุนะครับที่เป็นลักษณะลมหมุน ลมหมุนขนาดใหญ่นะครับลมหมุนที่มีหมุนรอบตัวเองแล้วก็มีรัศมี ทำให้เกิดฝนตกนะครับ แล้วก็ประกอบกับในช่วงนี้นะครับก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย ในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 กรกฎาคมนะครับร่องมรสุมกำลังแรงจะเคลื่อนลงมาผ่าน ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนนะครับ มี3องค์ประกอบนะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมรับฝนหนักนะครับ ก็มีทั้งในส่วนของพายุนะครับที่กำลังก่อตัวนะครับแล้วก็ ร่องมรสุมกำลังแรงนะครับจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนนะครับ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับบริเวณภาคเหนือนะครับ ภาคต่อไปนี้นะครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ก็พูดง่ายๆก็คือทุกภาคของประเทศไทยนะท่านผู้ชมทุกภาคของประเทศไทยนะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดย กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์จังหวัดที่จะมีฝนตกหนักและก็วันที่จะมีฝนนะครับมาดูดีนะท่านผู้ชมไล่ไปตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่18ถึงวันที่20นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวันที่16นี้จังหวัดไหนบ้างก็คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจริงๆช่วงค่ำคืนนี้ก็อาจจะได้รับในส่วนของฝนละ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนัก บางแห่งมีดังนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับประกอบไปด้วยน่านอุตรดิตถ์ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ น่านอุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ5จังหวัดนะครับของภาคเหนือในวันที่16นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เยอะนะครับเกือบครอบคลุมหมดนะครับประกอบไปด้วยจังหวัด เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนคร นครพนมมุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เยอะนะครับ พรุ่งนี้เนี่ย1เลย2หนองบัวลำพู3อุดร4หนองคาย5บึงกาฬ6สกลนคร7นครพนม8มุกดาหาร9ชัยภูมิ10ขอนแก่น 11 กาฬสินธุ์ 12 มหาสารคาม 13 ร้อยเอ็ด 14 ยโสธร 15 อำนาจเจริญ 16 นครราชสีมา 17 บุรีรัมย์ 18 สุรินทร์ 19 ศรีสะเกษและ 20 อุบลราชธานีนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ ภาคกลางนะครับ 2 จังหวัดก็คือกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ผลกระทบวันที่ 16 นะครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ภาคตะวันออกนี้ทั้งหมดนะครับ ภาคใต้นะครับ เน้น จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ นี่คือในส่วนของภาคใต้นะครับ ก็วันที่ 16 นะครับ ผลกระทบในวันที่ 17ถึง18 นะครับท่านผู้ชม 17ถึง18 กรกฎาคมนะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชรนะครับ แม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรีนะครับ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ภาคใต้นะครับ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ตนะครับ นี่คือผลกระทบวันที่ 17ถึง18 ผลกระทบวันที่ 17ถึง18 นะท่านผู้ชม ก็มีผลกระทบนะครับในช่วง 17ถึง18 พอมาดูวันที่ 19ถึง20 นะครับ 19ถึง20 นี้น่าจะเป็นในส่วนของพายุเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นมานะครับ 19ถึง20 ภาคเหนือประกอบไปด้วย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลับมาเยอะอีกนะครับ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันที่ 19ถึง20 ภาคกลางนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และสระบุรีนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ภาคใต้นะครับ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ตนะครับ นี่คือในส่วนของภาคใต้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงนะครับ โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่คือข้อมูลแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็คือสรุปก็คือจะมี องค์ประกอบนะครับที่ทำให้ฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือ จะมีในส่วนของร่องมรสุมนะครับพาดผ่าน ประเทศไทยนะครับ ตอนบนนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ ในขณะเดียวกันก็ พายุ ดีเปรสชันที่น่าจะมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเนี่ยจะส่งผลทำให้ประเทศไทยนะครับได้รับผลกระทบ ในส่วนของฝนตกหนักนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นพายุลูกแรกนะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดในส่วนของ ทิศทางของพายุลูกนี้นะครับที่ กำลังเคลื่อนตัวนะครับ ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นพายุลูกแรกก็ได้ที่เข้ามายังประเทศไทย แล้วก็น่าจะส่งผลทำให้เกิด ฝนตกหนักนะครับในประเทศไทยใน หลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันเสาร์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฝนลดลงสัปดาห์หน้า ฝนก็จะกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูตอนเที่ยงมาดูวิเคราะห์ในส่วนของทิศทางพายุนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ